นี่ไซส์มาตรฐานเนาะ โอ้
หลังจากที่ยุ่งติดกันมาหลายสัปดาห์นะครับวันนี้ชีวิตติดเกาะจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นบนชายทะเลครับบริเวณหาดตรงนี้เนี่ยเวลาน้ำลงผมคิดว่าเป็นหาดที่สวยมากๆเลยครับหาดตรงนี้เนี่ยเขาก็จะต่างจากหาดอื่นๆครับที่เป็นหินไม่ได้เป็นหาดทรายครับแล้วเวลาน้ำลงเนี่ยชาวบ้านแถวนี้ก็จะชอบมาหาหอยกันครับเป็นวิถีชีวิตชาวเลติดเกาะครับซึ่งบางคนก็แค่หาไปกินเองครับหรือบางคนก็หาไปขายเพื่อนๆที่มาเที่ยวเกาะล้านแล้วตังค์หมดครับสนใจมาเขี่ยหอยแถวนี้ไปขายหน้าวัดได้นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับผมชอบบริเวณหาดแถวนี้มากเลยครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ถ่ายรูปสวยมากๆและคนยังไม่ค่อยรู้จักกันเลยครับแถวนี้
ครับนี่เป็นตัวนมเด็กอยู่นะครับ
เจ้าตัวนี้นะครับเป็นสัตว์ทะเลที่น่ารักมากนะครับพวกผมที่เป็นเด็กเกาะเนี่ยจะเรียกเจ้าตัวนี้ว่าตัวนมครับเพราะเวลาไปจับเขาแล้วเนี่ยเขาจะพ่นใยสีขาวๆครับออกมาเพื่อป้องกันตัวแต่จริงๆแล้วนะครับชื่อของน้องคือปลิงดำครับ
นี่ไซส์มาตรฐานเนาะ นี่นะครับอ๋อใช่ โอ
Black Sea Cucumber เป็นนักทำความสะอาดทรายตัวยงครับใครที่เจอน้องก็ไม่ต้องกลัวนะครับน้องไม่มีพิษมีภัยอย่างแน่นอนครับ
้ อุ้ยอยู่กันเป็นพ่อแม่ลูกเลยปะเนี่ย อ๋อ วัดขนาด
บริเวณแถวนี้นะครับเขาก็จะเรียกกันว่าหาดท่าไร่ครับสำหรับใครที่สนใจมาถ่ายรูปเล่นบริเวณนี้นะครับขับไปเส้นเดียวกับทางไปหาดนวลครับแล้วจะมีแยกเลี้ยวซ้ายลงไปที่หาดนี้ครับ